เดี๋ยวฟังฟังเพลงพี่นุ้ยแล้วนะขอนโมด้วยนโม แล้วก็กราบหลวงพ่อเงินด้วยแล้วก็ขอตลกพี่บอลด้วยนะเอาแล้วพี่บอลมาคนเดียวใครจะร้องคู่พี่บอลล่ะคะ เดี๋ยวแจ๊คก็ได้ใครก็ได้
พี่ พี่นุ้ย พี่นุ้ย
อะ
พี่
อะไรวะนี่เขาคอมเมนต์มา
บล็อกเลยบล็อกบล็อกบล็อก
ฮะ ไม่บล็อกไม่บล็อกส่งมาอีกส่งมาอีกส่งมาอีก
บล็อกเลย บล็อกเลย
ถึงจะยังไงหนูก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่บอล
ขอบคุณครับ
มากน้อง
พี่บอลรถแห่เฮ้ย
บล็อกเลย
บล็อกอันนี้บล็อกอันนี้บล็อกอันนี้ไอ้พวก
บล็อกไปไป
พี่บอลคะ
อ่า
พอดีแม่หนูขายลอตเตอรี่ไปหน้าบ้านพี่บอลทำไมพี่บอลไม่ซื้อลอตเตอรี่แม่หนูเลยคะไม่ได้ซื้อหรอ
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อใช่ดิช่วงนี้ไม่มีโชค
พี่
ไอ้น้อง
พี่
ฮะ
วันนี้น้องกลับก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอกินอาหารพี่หลุยก่อนใจนักเลงเลยดีกว่าพี่ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่รู้ได้ได้ ได้เดี๋ยวพี่พี่พี่มีใจเพลงป่ะเอาเต็มเพลงป่ะ
เออ
คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดนตรีไหมนั่นน่ะนี่วงมึงว่าดนตรีอะ เอาวงใครมาผสมอ่ะไอ้เหี้ยทำไมเล่นไม่แน่นเลยวะ
อ๋อ
มันมีสองวง
เออ
สองวงไอ้นี่ก็ย้ายไปวงนี้ ไอ้นั่นก็ย้ายวงนี้ ไอ้วงเนี้ยก็เคยเล่นเพลงก็เยอะ
เออ
มาอีกวงอีกวงเล่นแกะแกะเพลงแกะเพลงไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไอ้เจ้าหน้าของหุ่นหงิดแล้วสิหุ่นหงิดปุ๊บก็อัดระคายเคืองใจแล้วทีนี้
อ่า
กลับไปพานไปมีปัญหาเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้
เออ
นั่นแหละโอ้ย
เฮ้ย
ต้องกินแล้วกลับบ้าน
เออ ไม่ได้